สวัสดีครับ ผม Chan FPV วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนะครับ ในหมู่บ้านนะ ก็ ผมจะเอา Air 65 รุ่นนี้นะครับ มาบินที่นี่เนาะ ก็ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น อนาล็อกนะครับ แว่น Sky Zone Cobra XV2 ตัวนี้นะครับ คู่กับ ตัวรีโมท Tango 2 นะครับ แล้วผมก็ใส่ตัวโมดูลข้างหลังเป็น ELRS ของIon นะครับ ตัวนี้ออก วัตต์สูงสุดอยู่ที่ 500 มิลลิวัตต์นะครับ ยังไม่ถึง 1 วัตต์นะ เท่าที่ผมใช้อยู่ก็โอเคนะครับ ใช้ได้
Hi Chan FPV.
ตอนนี้นะครับผมก็จะมีแบตอยู่ 2 ชนิดนะครับ 2 ยี่ห้อ มี GNB นะครับ 300 มิลลิแอมแล้วก็ ตัว Betafpv 300 มิลลิแอมเท่ากัน แต่ 2 ตัวนี้นะครับ ก็การใช้งานเนี่ย ผมว่าตัวนี้ดีกว่า Betafpv เนี่ยดีกว่าแรงกว่า นะ แล้วก็ บินได้นานกว่านะครับ ส่วน GNB อันนี้เนี่ย เท่าที่ผมลองดูแล้วมันบินได้ flight time ได้น้อยกว่า เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ความแรงเนี่ยต่างกันพอสมควรนะ ซึ่งไอ้แบตเตอรี่ 2 ตัวเนี่ยมันขนาดมิลลิแอมมันเท่ากัน แล้วก็ จำนวนโวลต์เท่ากันนะครับ ที่ 4.35 โวลต์ นะครับ เป็น high volt เหมือนกัน
Arm.
ไป โอ้โหโอ้โหโอ้
ไม่ตอนเอาก็นี่เล่นไปก่อนเลยไง เอาไหม
โอ้โหโอ้โห เจอไก่แล้วไก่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  เห็นรู้นะครับก็จะรอดให้หมด โอ้ ชึบนี่
30. 20.
อุ้ย
Disarm. Beta. Turtle mode on.
โอเค
Disarm. Beta on.
มาครับไปต่อ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Timer 1 elapsed.
Disarm.
เดี๋ยวมาลองแบตตัวนี้บ้างนะครับ Betafpv Lava 300 มิลลิแอม เท่ากันนะครับแต่ความแรงมันต่างกันพอสมควร Flight Time ก็นานกว่า โอเค
Telemetry recovered.
แบตที่ชาร์จนะครับก็ ชาร์จเต็มที่ 4.35 โวลต์เท่ากันแต่พอเวลา ต่อแบตเข้าไปแล้วเนี่ย แบตมันโชว์ ของแบตตัวนี้เนี่ย Betafpv เนี่ย แบตค่อนข้างเต็มนะครับแต่ถ้าเป็นของ ไอตัว GNB ตัวนี้เนี่ย แบตที่โชว์มามันตกเหลือ 4.2 โวลต์เนี่ยนะครับจาก 4.35
On. Disarm. On. Air mode on. Air mode off.
<laughs> มีเด็กมาแจมด้วยนะครับ เด็กน้อย ไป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 
ไม่เคยพูดแบบนี้นะ ก่อนโอ้ย
ได้ทีหนึ่งมันเสียสาม ได้ทีหนึ่งเดี๋ยวมันเสียสาม
โอ้โห
Disarm. Beta turtle mode. On.
ฟลิปขึ้นมา
Disarm. Beta on.
โอเคแบตหมดแล้วครับแบตหมด
Disarm.
ฟึบ ก็ตัวนี้นะครับบินได้นานกว่า มากกว่าครึ่งนาทีเลยนะครับ
Telemetry lost.
แบตดีกว่าเยอะนะครับ ดีกว่า GNB เยอะเลย